รายการ Madrid Open นะครับที่แข่งกันที่ ประเทศ สเปนนะครับ ก็รายการนี้เป็นรายการส่งท้ายในการทัวร์ยุโรปของทีมไทยนะครับ ในรายการนี้นะครับผมก็ จริงๆก็มีส่งประเภท ชายคู่นะครับ ซึ่งตกรอบไปแล้ว แล้วก็ประเภท คู่ผสม ก็เป็นคู่ใหม่อยู่นะครับ ก็ ยังไม่ได้แข่ง แต่ก็ อาจจะลุ้นไปโอลิมปิกก็คงไม่มีโอกาสละ แต่ว่ามาดูไฮไลท์ในการที่ แข่งรายการนี้ว่าไทยต้องทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ต้องมีเป้าหมายยังไงบ้างกับการแข่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ก็หลังจากจบวันแรกไปสำหรับสี่สาวของไทยนะครับสี่สาวของไทยที่ส่งในรายการนี้นะครับ คือจริง ๆ ที่แรกส่ง 5 คนคือมีน้องมี รัชนกนะครับ น้องแครอทนะครับ เป็นดาวรุ่งอายุ 21 ปี น้องเมษาสุพนิดา แล้วก็น้องหมิวแล้วก็มีน้องครีม ปรากฏว่าน้องครีมได้ถอนในรายการนี้ไปนะครับผม ทำให้เหลือสี่สาวในการที่จะ แข่ง รายการมาดริดโอเพนนะครับพอแข่งวัน รอบแรกแล้วกันไม่ใช่วันแรกรอบแรกนะครับรอบ 32 คนก็ปรากฏว่า น้องแครอทนะครับ คนที่สองคนนี้น้องแครอทนะครับ เอาชนะดาวรุ่งน้องโทโมโกะนะครับโทโมกะโทโมโกะจะไม่ได้ที่เป็นดาวรุ่งญี่ปุ่นที่ ในรายการที่แล้วเอาชนะพีวีสินธุไป แล้วเอาชนะ รุ่นพี่อย่าง อายาโอโฮริที่ได้ตั๋วโอลิมปิกแล้วไป แล้วก็ไปแพ้ในรอบ semi-final ให้กับ มาริน ซึ่งเป็นแชมป์ รายการ แชมป์รายการ All England มันหมาดนะครับ ก็คือรายการใหญ่ใหญ่สุด นะของทัวร์ยุโรปคือ All England แล้วก็ แพ้มารินทำให้มารินเข้าไปชิง แล้วก็ได้เป็นแชมป์รายการสวิสโอเพนไปนะครับ แต่รายการนี้ก็ทำให้มารินน่าจะเหนื่อยแล้วก็ถอนตัวไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าจริง ๆ น้องแครอทแพ้โทมากะมา สองครั้งแล้วนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าเป็นการพลิกเอาชนะได้ ก็ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดี แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราอาจจะมีนักแบดที่ขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของน้องแครอทแต่ว่าน้องแครอทก็ถือว่าต้องสะสมผลงานไปเรื่อยๆก่อน ก็ยังไม่ได้เป็นตัวท็อป แล้วก็ในโอลิมปิกนี้คงไม่ได้ไป นะครับ มาดูคู่อื่นดีกว่า น้องเมรัชนกเอาชนะชาลีฮาจากประเทศ อินเดียไปได้นะครับวันนี้รู้สึกว่าน้องเมย์เล่นรู้สึกปลดล็อกมากขึ้น แล้วรู้สึกว่าน้องเมย์เกมบุกสวยงามแล้วก็เกมรับได้ดี แต่ว่ามีเสียเองบ้าง แต่ว่าอาจจะเป็นด้วยแบบทิศทางลมอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าแบบมีวันนี้เล่นดีมากนะครับ เมรัชนกเล่นดี ส่วนเมย์อ่ะน่าจะได้ตั๋วโอลิมปิกไปอยู่แล้ว ในฐานะไม่ฐานะ1ใน16ก็ในฐานะของ Best of Thailand ก็น่าจะได้ไปโอลิมปิกอยู่แล้ว ก็เข้ามาดูอีกทีว่ายังไงนะครับ ส่วนน้องหมิวพรปวีคน ขวาสุดนะครับน้องมิวพรปวีก็เอาชนะคู่แข่ง จาก ไทเปนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นมือท็อปอะไรมากมายนะครับก็น้องมิวก็เอาไปชนะ ถือว่าแบบ ง่ายแล้วกัน2-0เกมแต่ก็มีเขาไล่เบียดบ้างขึ้นมาไล่มาดิวอย่างเงี้ยแต่น้องมิวก็ปิดได้เนาะก็น้องมิวก็อยู่ในเส้นทางกันต่อนะครับส่วนน้องเมย์สุภัทธิดาก็เพิ่งเอาชนะนักกีฬา badminton มือ2ของอเมริกาได้ หญิงประเภทหญิงเดี่ยวนะครับก็เอาชนะได้2-1 เกมก็เรียกว่าหืดขึ้นคอแต่ก็ท้ายที่สุดก็ น้องเมษายก็พยายามคุมตัวเองอยู่แล้วก็สามารถกลับมาชนะได้นะครับผม ในรอบต่อไปนะครับน้อง แครอทของเราก็จะเจอมิเชลลีนะครับจากประเทศแคนาดาก็เป็นตัวเก๋าของแคนาดาก็อายุเยอะแล้วแหละจริงๆอายุเยอะแต่ก็ยังมีความเก๋าอยู่เพราะว่าในรายการ French Open เขาเอ้ยไม่ใช่เยอรมัน Open เนาะเขาเอาชนะ น้องมิวพรปวีมาก็ไม่ธรรมดาคนนี้ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าอาจจะดูอายุเยอะแต่ว่า ก็ยังมีความเผ็ดอยู่ก็เป็นบททดสอบหนึ่งของน้องแครอทว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับส่วน น้องเมรัชนกนะครับเจอกับคริสตี้นะครับจากสกอตแลนด์ตามประวัติการแข่งมาน้องเมย์เอาชนะ8ครั้งเขาเคยชนะเราแค่1ครั้ง ก็ถือว่าไม่ได้งานหนักมากสำหรับน้องเมย์นะครับส่วน น้องมิวพรปวีก็ เราว่าถือว่าเจองานหนักนะเพราะว่าเป็นดาวรุ่งผู้หญิงหญิงเดี่ยวของ อินโดแล้วกัน เผลอๆน่าจะถือได้ว่าเป็นมือสองของอินโดด้วยซ้ำที่แบบดาวรุ่งที่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้ ก็รอลุ้นว่าน้องหมิวจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับก็เขาเป็นมือวาง33แต่ถ้าดูจาก ชื่อชั้นของเราก็เป็นเหนือกว่านะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องหมิวจะกดดันหรือเปล่านะครับส่วน ในรูปยังไม่อัปเดตนะครับก็คือน้องเมย์สายสุพนิดาจะเจอกับ นี่ คือนักกีฬาจากญี่ปุ่นนะครับ นัตสึกินิดาระนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งของญี่ปุ่นที่ฝีมือค่อนข้างดีนะครับอายุ 25 ปีก็ รอลุ้นดูว่าน้องเมย์จะผ่านได้หรือเปล่านะครับผม ก็ในรอบ2ก็จะแข่งกันวันพรุ่งนี้วันพฤหัสเนาะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตารางออกมาอย่างก็เอาจริง ก็สามารถตามเชียร์ได้ใน แอป YT นะครับก็สามารถไปตามเชียร์ได้เพราะว่าดูฟรีนะครับ ก็ตามเชียร์ได้ ตามเชียร์ สาวๆของเราได้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายหลักของปีนี้คือการไปโอลิมปิกนะครับก็เลยมาดูอีกทีว่า โอกาสไปโอลิมปิกจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม มาดู scenario ของการ โอกาสในการไปโอลิมปิกนะครับตอนนี้คือในสี่สาวเราที่กำลัง พยายามคว้าตั๋วโอลิมปิกไปนะครับ น้องเมย์รัชนกนะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 60,393 จริงๆ น้องเมย์ได้ไปอยู่แล้วในโอลิมปิก แต่ว่าในรายการนี้ เราว่าสิ่งที่น้องเมย์ต้องการคือไม่ได้ต้องการแชมป์หรือว่าคะแนนมากขึ้น เพราะว่าเดาว่าน้องเมย์น่าจะไล่ คือดูจากรูปการณ์ละน้องเมย์น่าจะไล่เข้าไปหนึ่งใน top 8 ของรายการโอลิมปิกอ่ะน่าจะยากหรือว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะครับต้องบอกตามตรงว่าเป็นอย่างนี้ แต่ สิ่งที่น้องเมย์ต้องการคือความมั่นใจ ดังนั้นคือรอบรายการนี้หวังให้น้องเมย์ได้แชมป์แล้วก็ เรียกได้ว่าเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมานะครับผม ส่วนน้องหมิวต้องบอกว่าต้องเป็นแชมป์นะครับ เพื่อที่จะอยู่ในโอกาสในการคว้าตั๋วอีกที ถ้าได้แชมป์นะครับ ตอนนี้ถ้าได้แชมป์น้องหมิวคะแนนก็จะเป็น 55,859 นะครับ ก็จะห่างจากคนที่อยู่ที่ 16 ก็ประมาณหลักพันกว่า ก็ยังจะมีโอกาสลุ้นนะครับ ประมาณ1,100 1,100 1,200 เงี้ย มันก็มีโอกาสลุ้นในรายการชิงแชมป์เอเชียต่อไป ส่วนน้องเมษายนะครับ ถ้าอยากจบอาทิตย์นี้แล้วมีตั๋วอยู่ในมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าต้องได้เป็นรองแชมป์ เป็นอย่างต่ำ ถ้าน้องเมษายได้รองแชมป์ น้องเมษายจะกลับไปแซงโอกุฮระได้ทันที นะครับ ถ้าได้เข้าชิงนะครับ จะกลับไปคว้าตั๋วโอลิมปิกอยู่ในมืออีกที แล้วไปลุ้น อีกกันอีกทีในรายการชิงแชมป์เอเชียในเดือนหน้านะครับผม นี่นะครับตารางล่าสุดหลังจากจบรายการสวิตโอเพนนะครับ ตอนนี้คือ จะได้ไปโอลิมปิกย้ำเตือนอีกที พูดอีกทีคือจะได้ไปโอลิมปิก ประเภทเดี่ยวจะต้องอยู่ใน ถ้าจะไป 2 คนต่อประเทศต้องอยู่ใน top 16 ซึ่งตอนนี้ เราไม่ได้อยู่ใน top 16 นะครับ คนที่อยู่ top 16 คือโนโซมิโอกุฮาระนะครับ จากประเทศญี่ปุ่น คือเธอไม่ได้ไปโอลิมปิก แต่เธอจะทำให้สาวไทยไม่ได้ไปโอลิมปิกด้วย ดังนั้นน้องเมย์สุภธิดาซึ่งอยู่เบอร์ 17 ตอนนี้เบอร์ 17 ฝั่งที่เป็น ranking คำว่า rank นะครับอยู่เบอร์ 17 ต้องแซงกันขึ้นไปได้ ต้องได้รองแชมป์นะครับ ซึ่งถามว่ามีโอกาสไหมที่สาวไทยจะได้แชมป์หรือว่าได้รองแชมป์ในรายการนี้โอกาส เรียกได้ว่าโอกาสมากที่สุดเท่าที่จะมีได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเก๋า ในรายการนี้ อย่างน้องดาวรุ่งญี่ปุ่นโทโมกะก็ตกรอบไปแล้วนะครับ ยังเหลือตัวเก่าแล้วก็มารินเจ้าบ้านถอนตัวในรายการนี้เพราะว่าได้แชมป์2รายการติดน่าจะร่างกายน่าจะไม่ไหวแล้ว ถอนตัว แต่ว่ายังเหลือกระดูกชิ้นโตนั่นคือคิมกาอึนจากประเทศเกาหลี แล้วก็พีวีสินธุที่ยังแข่งอยู่แล้วก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับ ก็แต่ถามว่าแบบเรามีโอกาสไหมคือแล้วรายการนี้แหละเป็นโอกาสเรียกได้ว่าโอกาสสุดท้ายละกันของสาวไทยคนที่2ในการจะคว้า ตั๋วโอลิมปิกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือน้องเมย์สุภนิดา ถ้าได้เข้าชิงก็ จะได้ตั๋วโอลิมปิกกลับมาในมือ แล้วก็ไปลุ้นใน ใน ชิงแชมป์เอเชียให้ได้ผลงานดีกว่าหรือเท่ากับของโอคุฮาระก็น่าจะได้ตั๋วอีกทีส่วนน้องหมิวก็ต้องทำให้ดีที่สุดทั้งรายการนี้แล้วก็รายการหน้าก็ลุ้นกันไปนะครับยังไงก็เชียร์สาวไทยเสมอในรายการนี้ก็แข่งก็เรายังเข้ารอบอยู่ก็เชียร์ต่อไปนะครับฝากติดตามด้วย